You said never let me go. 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 You said never let me go.
นึกว่าไปพักนอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผม Biker one way นะฮะหนึ่ง Biker one way นะ
อ่า ช่องชื่อว่าแกว่งเท้าหาเที่ยวฮะ
ครับก็จะขึ้นข้างข้างบนให้ดูนะฮะ
ใช่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็จะไม่มีคลิปลง
โอเคครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิว อ่า ระหว่าง ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ กับ Versys หกห้าศูนย์ นะฮะว่า อ่า สองตัวนี้ อ่า บางคนก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ ตัดสินใจไม่ได้นะฮะ จะว่าด้วยเรื่องงบประมาณ อ่า สเปคเครื่อง ความต้องการแรงบิดอะไรพวกนี้ครับ ต่างๆนะครับ บางคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้ครับ ว่าจะเลือกอะไรดีนะฮะผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวการใช้จริงของเราสองคนนะครับผม โดยส่วนตัวผมก็ใช้ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ส่วนคนนี้ก็ใช้ Versys หกห้าศูนย์ นะฮะ ก็อันนี้จากประสบการณ์จริงนะ การใช้จริงก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็เผื่อ เผื่อเขาเรียกว่า
เป็น
ประกอบการตัด
อ่าวิทยาทาน
อ่า ช่วยในการตัดสินใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ผมว่าเลือกจะเลือกตัวไหนดีนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ ครับว่าในเรื่องของสเปคของ Kawasaki Versys นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะสองสูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ มาด้วยกำลังกำลัง หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี นะครับผม ระบบเบรกหน้าหลัง เอ บี เอส นะครับผม แล้วก็ในส่วนของโช้คหน้านะครับ ก็จะเป็นโช้ค upside down นะครับ เป็นกระบอกสีดำนะครับผม ครับผม แล้วก็บรรจุความจุน้ำมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ลิตรนะครับผม น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองร้อยสิบหก กิโลกรัมนะฮะ ส่วนในตัวของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็น ซี ซี จริงคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซี ซี นะครับผม ด้วยมาตรฐานอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะฮะ สองสูบเรียงนะครับผม สี่จังหวะ อ่ามาพร้อมกับดิสเบรกคู่นะครับผม เอ บี เอส หน้าครับผมแล้วก็ดิสเบรกเดียวนะครับ เอ บี เอส หลังนะฮะ มาตรฐานนะครับผมอ่าถังน้ำมันนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลิตรนะครับต่อถังนะครับ ครับ ก็วันนี้อยู่กับคุณแบงค์นะครับ แกว่งเท้าหาเสี้ยน
หาเที่ยว
เอาหาเที่ยวนะครับผม ก็จะมาถามความรู้สึกในการขับขี่ของเจ้า Versys นะฮะ
อืม โอเคฮะ อันนี้ก็ Versys หกห้าศูนย์ ปี สิบเก้า ขี่มาได้ประมาณ สอง ปีแล้ว ประมาณ สอง ปีกว่าๆก่อนหน้านี้ก็เป็นสาย Naked สายสปอร์ตนะฮะ ขี่ อี อาร์ ขี่ ซี บี อาร์ จนมาจบที่ ซี บี หกห้าศูนย์ อนาคตเอาไว้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ว่าจะจบที่ตัวไหน หรือว่าอาจจะจบแค่นี้นะฮะ เพราะว่าเมียไม่อนุญาต อันนี้ก็ feeling การขับขี่นะฮะ ก็จะสไตล์ออกแนวรถสปอร์ตหน่อย อ่า ครับผมส่วน
ครับ
Versys ก็ไอหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะ ก็จะเป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะฮะ ไอบอกค่อนข้างครบนะฮะ ไฟบอกเกียร์ เกจ์น้ำมันอะไรก็ครบนะครับผม trip A trip B โอเคเหมือนรถทั่วไป ก็จะไม่มี option เสริมอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแนวรถแบบดิบๆเดิมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่า คลัตช์ก็เป็นคลัตช์ปกติ ก็คือทุกอย่างเหมือนรถยุคสมัยก่อนๆนั่นแหละ อ่า ครับ ส่วน ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ก็บอกเหมือนๆกันกับ Versys นะฮะ แต่ดิจิตอลทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้ไปติดฟิล์มมานะฮะ ฟิล์มก็มืดๆหน่อย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่า บอกเหมือนๆกันหมดนะฮะ trip A trip B กิโลเมตร วัดค่าต่างๆ แต่อันนี้จะมี อันนี้ขึ้นมาเยอะหน่อยก็คือ เขาเรียกอะไร วัดความร้อน บอกความร้อนนะฮะ ซึ่ง Versys หกห้าศูนย์ ไม่มีนะครับ
โดย ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็จะเป็นสองสูบนะครับ Versys ก็สองสูบเหมือนกันนะครับผม Upside Down ของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ จะเป็นกระบอกโช้คสีทองนะฮะ แต่ว่าถ้าจะเป็นของ Versys นะฮะ ก็จะเป็นกระบอกโช้คสีดำนะครับ ซึ่งจะได้ Upside Down มาเหมือนกันนะครับ ในราคานี้
ครับ ส่วนยางหน้าและยางหลังของ Versys นะฮะ ก็จะเป็น อ่า ข้างหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้างหลังก็ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่คนจะใส่นะครับ แล้วก็ขอบอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด ทั้งหน้าหลังเลย ทำให้เหมาะกับวิ่งทางดำนะฮะ ไกลๆ ครับ ส่วน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ อันนี้ตัวปีอะไรเอ่ย
สองพันยี่สิบสอง ครับ
สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เป็นโฉมล่าสุด ล้อหลังก็ สิบเจ็ด นะฮะ ใส่ยาง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้ ส่วนล้อหน้าขอบ สิบเก้า อ่า ขนาดยางก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ นะฮะ ก็วิ่งทางดำก็ได้ ทางฝุ่นก็จะโอเคกว่า Versys หน่อยนะครับ ส่วนไฟหน้าของ Versys นะฮะ ก็จะเป็นไม่แน่ใจว่าเรียกว่าหลอดอะไรนะ หลอดไออะไรไฮโดรเจนอะไรหรือเปล่า อ่า ไฟก็จะออกข้างเดียวนะครับ เป็นไฟต่ำข้างแล้วก็ไฟสูงข้างนะฮะ ส่วน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะฮะ ก็จะเป็น L สมัยใหม่แล้ว เป็นเขาเรียกอะไรนะ หลอด แอล อี ดี อ่า สีขาวนะฮะ ทำอะไร
ตัวของ Versys นะฮะก็จะเป็นลูกสูบ
สองสูบเรียงนะครับผม วางข้อเหวี่ยงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ครับผม ส่วน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็เหมือนกันนะฮะ สองสูบเรียงวางข้อเหวี่ยงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกัน
โดยเราจะเห็นได้ชัดนะฮะ ว่า ความสูงครับของช่วงท้ายนะ ก็ Versys หกห้าศูนย์ ก็จะมีความสูงกว่านะฮะกว่า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ
ครับโดยลักษณะของตัวรถนะครับก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับจะเป็นทรงที่แบบว่าผอมบางกว่า
รูปทรงนะฮะ โดยจะสังเกตว่า
Versys หกห้าศูนย์ นะครับผม
จากในกล้องเราก็รู้นะครับว่ารูปทรงตัวไหน
ซึ่งมิติของตัวรถ Versys หกห้าศูนย์ นั้นค่อนข้างใหญ่และหนากว่านะครับผม
ตัวของ Versys นะครับก็
โดยสังเกตช่วงหน้าได้เลยนะครับว่าช่วงหน้าใหญ่มากกว่า แล้วดูบึกบึนกว่านะครับผมแต่ว่าอย่างว่าแหละครับผมการใช้งานก็จะเอ่อเรียกว่ายังไงน้ำหนักของตัวรถนะครับก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผม โดยเรามองจากมุมนี้นะครับจะสังเกตได้เลยครับว่า ความเบี้ยวความผอมของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็จะเขาเรียกว่ายังไงก็จะเหมือนกับว่าคล่องตัวมากกว่านะครับผม ก็อย่างว่าแหละครับผมก็แต่ละรุ่นก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็น Versys ปี สองพันสิบเก้า อ่า ขี่ได้มาประมาณสัก สองปีกว่าๆแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ขี่พวก ซี บี อาร์ แล้วก็ไอ อี อาร์ หก เอ็น นะครับผม แนวสปอร์ต แนว naked แล้วก็มาจับแนว touring ซึ่ง
อันนี้ กิโลแล้วครับ
อันนี้ก็วิ่งมา อันนี้ทริป A เก้าร้อยสามสิบสี่ ฮะ สองปีวิ่งมาแล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กับอีก สามโลนะฮะ
โอ้สุดยอดเลยฮะ
สองปีถือว่าไปมาเยอะวิ่งมาหมดฮะ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันทำงานด้วย เรื่องอัตราการกินน้ำมันก็
อืม
ตกลิตรกิโลละบาทเหมือนกันนะฮะ ไม่แพงมาก แต่ถ้าเกิดวิ่งไกลๆมีแบกปี๊บแบกอะไรหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ สองบาทถึงสามบาทเลย
อืม
อ่า อย่าง
อ่าเดี๋ยวนะครับพอดีอ่าเพื่อนๆก็จะชอบถามนะครับว่าตัวนี้ top speed นะครับเคยลองอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
top speed นะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดราม่ากันนะครับก็คือบางคนก็อยากรู้จริงๆนะฮะแต่ส่วนมากจะไม่ตอบกันครับกลัวจะเป็นดราม่าเรื่องความแรงอะไรบนท้องถนนนะก็อันนี้อันนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะครับอันนี้เท่าไหร่ครับจากที่เคยลองไม่มีปิ๊บนะฮะ
มี อ่า อ่า คือ อ่า ไม่มีปี๊บฮะ ปี๊บหลัง แล้วก็น้ำหนักคนก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ อ่า อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้า ฮะ ตอนนั้น ใช่
อืม
สองร้อยห้า อันนี้คือไปสุดๆแล้ว แต่พอ ติดปี๊บติดอะไรก็เคยวิ่งอยู่กับแฟนทำเวลาก็อยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบได้อยู่ฮะ อ่าแต่ส่วนใหญ่ไม่วิ่งไม่วิ่งขนาดนั้นเต็มที่ก็แล้วร้อยสามร้อยห้าประมาณนั้น
อืม โอเค โอเคครับ ตามสไตล์คนท่องเที่ยวนะฮะ โอเคก็อาจจะให้เพื่อนๆช่วยในการตัดสินใจอะไร ช่วยให้เพื่อนๆดูไว้เป็นการตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งครับว่าสองตัวนี้จะเลือกยังไงนะฮะ ส่วนอันนี้ครับผมขับเองนะฮะ ถามว่าประสบการณ์การขับขี่ผมก็ไม่ค่อยรู้ฟีลลิ่งเท่าไหร่นะฮะ ตามเขาเรียกว่าไงอะผมก็แต่ก่อนก็ไม่ได้ขับรถใหญ่เหมือนคุณแบงค์นะฮะ ที่จะขับมาก่อนนี้ประมาณ สามสี่ รุ่นแล้ว ผมมาปุ๊บผมก็ขึ้นมาเลยครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก็มาจบที่ตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ถ้าตามถามว่าส่วนตัวผมว่าโอเคไหม อ่า ด้วยรูปทรงอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ เหมาะกับ อ่า เขาเรียกว่าไงอะ
ขี่ในเมืองก็จะสบายกว่าอาจจะซอกแซกง่ายกว่า
ใช่ครับมันมัน มันจะผิวกว่านิดนึงครับเพราะว่าด้วยความ
ง่ายกว่า
ความที่ว่าตัวมันจะผอมๆหน่อยฮะ ซึ่ง Versys มันก็จะหนาๆนะฮะ ดูจากช่วงถังน้ำมันได้เลยนะครับ
แต่ถ้าเกิดอ่าขับขี่เป็นประจำหรือว่าไปเรียนคอร์สเพิ่มเติมมาแล้ว
อืม
ก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับในเมืองเท่าไหร่ฮะถ้าไม่ติดปี๊บสามใบนะ
อ่า
ก็ถือว่าโอเคยังคล่องตัวอยู่
นี่ครับช่วงหน้า สองตัวนี้นะฮะ ก็ความเร็ว top speed คนน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะฮะ ทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งบางคนก็ผอมกว่าผมก็มีฮะ ก็ลองกันแล้วก็เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ก็แต่ แต่ถ้าปีเก่าๆนี่อย่างแรงเลยครับผมบอกเลย <laughs> โอเคนะฮะ ในส่วนสองตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับผม ด้วย อ่า ความที่ว่าเป็นรถคลาส ถามว่าคลาสใกล้กันไหมก็ต่างกันอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่
ซีซีนะฮะ
ร้อยห้าสิบ
ด้วยถ้าเพื่อนๆมีตังค์หน่อยนะฮะ อยากจบอยากสุดก็
อันนี้เดี๋ยวแนะนำเลยดีกว่า
อ่า
อ่าถ้าเรื่องค่า service เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยต่างกัน
อ่า
หกร้อยกับห้าร้อยเนี่ยค่าอะไหล่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน
อ่า
แต่อัตราการกินน้ำมันฮะแน่นอน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ Honda ประหยัดน้ำมันกว่าอยู่แล้วทำมาเพื่อประหยัดน้ำมัน
อ่า
ส่วนอันนี้ก็ตามแรงมือแล้วฮะอ่าก็ถือว่าค่อนข้างกินน้ำมันอ่ายิ่งช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
อ่า คุณ อ่า เขาเรียกว่า กี่ อ่า กี่กิโลต่อลิตรนะฮะ ส่วนมากเลยครับที่ ที่ขับครับ
ถ้าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดต่อลิตรฮะประมาณนั้น
โอ้โห ถือว่าเอา เอาเรื่องนิดนึงนะฮะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดซัดๆหน่อยก็สิบแปด สิบเก้าก็มี
อ่า ตัวนี้เขาเคลมกิโลต่อลิตรเท่าไหร่มาครับจากศูนย์ อ่า
ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เหมือนกันใช่ แต่ถ้าเกิดวิ่งเป็นประจำเนี่ยประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดฮะ กิโลต่อลิตรใช่
อืม ส่วน ซี บี ครับ ผมใช้เองเลยนะครับ วิ่งอยู่ที่ร้อย ร้อยยี่ก็ ถามว่าประหยัดน้ำมันไหม บางทีมือเรามันก็ลั่นนะ
อ่า
เต็มที่ก็ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด
อ่ะประมาณนั้นเกือบเกือบสามสิบ
อ่า แต่แต่ถ้าขับไม่เกินร้อยถึงแน่นอนครับ สามสิบสองกิโลต่อลิตรนะฮะ
ใช่สไตล์สไตล์ Honda
ครับผมก็อัตราการกินน้ำมันก็จะประมาณนี้นะฮะ ตามเขาเรียกว่าตามลูกสูบลูกลูกสูบนะ
ตามซีซีอ่าตามกระบอกสูบ
ซีซีครับ
เยอะมากก็กินเยอะ
อ่า
สูบน้อยก็กินน้อย
ครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆ ตัดสินใจแล้วนะฮะ ว่าจะเอาตัวไหนนะฮะ ก็เผื่อคลิปนี้ก็จะช่วยในระดับหนึ่งนะครับ ในการตัดสินใจ นะฮะ โอเคนะฮะ ก็วันนี้ เราสองคนก็ลาไปก่อนนะฮะ ลาไปกับเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ Versys หกห้าศูนย์ เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะฮะ
เวลาไปก่อน
ฝากกด ครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย